รถเก๋งซีดานราคาถูกสมรรถนะดีสุดยอด MG 6ตัว X Turbo 1.8ครับ5ประตูแฮตแบ็กสวยๆปี16รถคันนี้เปิดราคาเงินสดเพียง188,800บาทครับลดร,ราคาหลักล้านวันนี้เหลือเพียง1 8 8 0 0 0บาทคุ้มค่าคุ้มราคาครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมแต่ต้องเพิ่มนะครับอีก2 0 0 0 0ืบาทครับเป็นราคาจัดไฟแนนซ์ครับส่วนใครที่สนใจซื้อสดมาพูดคุยราคากันได้ครับรถจอดอยู่สม,มุทรปราการครับใครอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ใกล้อยู่ไกลมีบริการจัดส่งขับรถถึงหน้าบ้านจองส่วนหนึ่งจ่ายหน้าบ้านวินวินกันครับรับรองไม่ผิดหวังครับ เจ้ปูเขาคาดสรรรถมาให้แล้วใครสนใจอยู่ใกล้สมุทรปราการก็รีบมาดูส่วนใครที่อยู่ไกลวิดีโอคอลได้นะครับก่อนที่จะจองนะครับคันนี้รับรองไม่ผิดหวังครับเครื่องแรงได้เทอร์โบโด้วยนะครับได้สีบอลสวยๆดูแลง,ง่ายๆครับทุกอย่างเดิมทั้งคันนะครับรถพร้อมใช้นะครับใครสนใจคันนี้0885845375ครับ